เนี่ยกล่องนี้กล่องเนี้ย
ไหนกล้องไหนนะ
เนี่ยกล่องนี้ด้วย
จารวีให้เอาไปหมดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอด อ่าขอแรงหน่อยครับน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยแป๊บ
มีกล่องนี้ด้วยค่ะ
เอากล่องนี้สองคนได้ไหม
ได้จ้ะ
เอาอันนี้ใส่ลงมา
เอาเอานี้ใส่มันนี้เอาเลย
เป็นเป็นแค่แค่นี้เนาะ
ไหวอ่ะ
มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ค่ะ
โอเค
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็เลย
อันไหนพี่
เอาปัญหาข้างใน
วันนี้น้องๆมาทำอะไรกันครับเนี่ย
แดงมาแดงมาเข้าค่ายครับวันนี้
อ๋อ
วันนี้ออก
ค่ายอะไรเอ่ย
ค่าย
น้องเอา
เกษตรเกษตรครับบริหารเกษตร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จากจากโรงเรียนไหนมั้งครับน้อง
ไทยอิดครับ
ขอบคุณมาก